สวัสดีค่ะ เซลล์กานต์ฮอนด้านะคะ จากเพจ Honda เซลล์กานต์ค่ะ แล้วก็ช่องใน YouTube นะคะ กานต์ Honda Review นะคะ วันนี้กานต์จะพาลูกค้าชมนะคะ เป็น Honda City นะคะ เกรด SV cvt นะคะ สีเงินลูน่านั่นเองค่ะ เกรดนี้นะคะเป็น SV นะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะ เพราะว่าสีนี้นะคะจะราคานี้เลย แต่ถ้าเป็นสีพิเศษอย่างเช่น สีขาวแพลทินัมเนี่ยจะเพิ่มเงินอยู่ที่ 10,000 บาท แล้วก็สีดำคริสตัลมุกนะคะ จะเพิ่มเงินอยู่ที่ 6,000 บาทค่ะ สีที่จะจำหน่ายของเกรด SV ก็จะมีเป็นสีขาวแพลทินัมนะคะ สีเทา สีเงินลูน่านะคะ แล้วก็สีดำคริสตัลมุกนั่นเองนะคะ แต่งอุปกรณ์นะคะ รอส่งมอบให้ลูกค้านะคะ นี่คือชุดแต่งของเรานะคะ นี่คือชุดแต่งชุดแถมนะคะ ที่แถมให้ลูกค้าเป็นชุดโมไอนะคะ ท่อคู่ด้านหลังแบบสปอร์ตนะคะ ติดฟิล์มบานหน้าเต็มแบบ 60% นะคะ แล้วก็รอบคันแบบ 60% ดำค่ะ ความเข้มนะคะ อยู่ประมาณนี้เลยจ้า ติดคิ้วกันสาดนะคะ สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตหน้าทรงโมไอนะคะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะ แบบนี้เลย ล้อลอยนะคะ เฉพาะรุ่น SV จะเป็นลายนี้นะคะ ขอบ 15 ค่ะ ถ้าพูดถึงว่าเกรดที่เราจะจำหน่ายนะคะ ราคาเริ่มต้นค่ะ จะอยู่ที่เกรด S นะคะ เกรด S จะอยู่ที่ราคา 579,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้มีแคมเปญรับรถน้อยนะคะ เริ่มต้นรับรถอยู่ที่ 25,555 บาทนะคะ ติดคิ้วกันสาดนะคะ มือจับประตูแบบโครเมียม เฉพาะเกรด SV เท่านั้นนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ครีบฉลามนะคะ มีมาตั้งแต่เกรดเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ ชุดแต่งของเราเป็นทรงสปอร์ตท่อคู่นะคะ ด้านหลังจะเป็นท่อหลอกนะคะ ติดเซ็นเซอร์ให้ลูกค้า 2 จุดนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แบบโมไอแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ จริงๆแล้วซิตี้ของเรานะคะ มีจัดจำหน่ายทั้งแบบ 5 ประตู แล้วก็แบบ 4 ประตูนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบในส่วนความอเนกประสงค์แบบไหนเนาะ ถ้าแบบ 5 ประตูก็จะสามารถพับโหมดได้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายเริ่มต้นนะคะของแฮชแบ็กนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่เกรดนี้เป็นเกรด SV 4 ประตูนะคะ สีเงินลูน่าค่ะ แบบนี้เลย ลูกค้าจะได้เป็นชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ ทรงโมไอท่อคู่ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ติดฟิล์มนะคะ ฟิล์มนี่คือเป็นฟิล์มดำนะคะ แบบ 60% นะคะ รอบคันแล้วก็หน้าเต็มด้วยนะคะ เดี๋ยวกานต์จะพาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรา สำหรับเกรดที่มีจอกล้องสองภาพด้านหลังนะคะ ก็เริ่มต้นที่เกรด SV คือเกรดนี้เลยค่ะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 665,000 นะคะ กานต์จะเปิดด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นถาดท้ายให้ลูกค้าถังขยะในรถม่านบังแดดหุ้มเบลนะคะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ใต้ล่างนะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ใต้ล่างแม่แรงด้วยค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวรอส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะคะ มีฤกษ์รับรถ6โมงเช้านะคะ การเตรียมรถให้ลูกค้าก่อน สำหรับเกรดที่มีจอคือ SV นะคะ แล้วก็กล้อง2ภาพด้านหลังปรับได้ถึง3มุมมองเลยทีเดียวค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นที่ มีกล้อง2ภาพด้านหลังก็จะเพิ่มระยะการมองเห็นได้มากยิ่งขึ้นเวลาเราถอยจอดนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยเพิ่มความชัดเจน แล้วก็ความปลอดภัยเวลาเราถอยจอดได้อีกนะ ภายในค่ะ นี่เลย ปุ่มสตาร์ทนะคะ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอของเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ หนังล้วนทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นหนังกลับชนิดนุ่มจะอยู่ในส่วนของเกรด RS นั่นเอง ภายในจะเป็น two-tone ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราแล้วก็ดูกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ นี่คือก็สำหรับในส่วนของเกรด SV นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถทักมาที่ข้อความเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวกานต์ทำเงื่อนไขแคมเปญให้ลูกค้าได้ตัดสินใจแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็จะมีทั้งรับรถน้อยแล้วก็ดาวปกติเนาะ ส่วนเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับ เครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นก็สามารถเริ่มต้นดาวได้อยู่ที่ 15% ค่ะ รับรถน้อยนะคะ ก็เริ่มต้นรับรถอยู่ที่ 25,555 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงเซลล์กานต์ก็ฝากลูกค้าด้วยนะคะ ฝากติดตามแล้วก็กดถูกใจที่เพจนะคะ กานต์ก็จะมีรีวิวรถให้เรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ